กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องปลากัดป่า Betta สตูดิโอนะครับ วันนี้ก็จะมา เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ กาแล็กซี่ กาแล็กซี่นีโม่ครับ ปล่อย ออกจากฝาครอบนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเพาะปลากัดอีสาน หนึ่งตัว เออหนึ่งคู่นะครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับที่ผมจะเอาลงเพาะ อย่าเพิ่งนะครับแป๊บนึง นะครับตัวนี้เลย ที่ผมจะลงเพาะนะครับตัวนี้เลย นี่ครับ แก้มแดงกันครับ นี่ครับโอ้โห ตัวนี้ได้ลูกหนึ่งคอกนะครับตัวนี้ก็ได้หนึ่งคอก ส่วนแก้มแดงตัวนี้ซึมนะครับ มานะครับ ก็ ผมขออนุญาตปล่อย ปลากัดแฟนซีตัวนี้ก่อนนะครับนี่ นี่ แฟนซีนีโม่นะครับ ส่วนตัวที่สอง ก็จะเป็น อ้าว สายพัฒนานะครับตัวที่สอง หูช้างกับ ไฮบริดนะครับผมจะลองไขว้กันดูนะครับ ว่าจะเป็นไง อ่าก็มาเอาพ่อพันธุ์อีสานลงเลยนะครับ เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวเมียตาย นี่ครับ เขียวเลยครับ ไปลงไป เอา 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 นี่ครับ ปล่อยลงไปเลย ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเมียมาเลยนะครับ ลงด้วยกัน กลายเป็น คุยกันไปคุยกันมาก็จะเป็นสายกัดนะครับ มาลี ก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นปลากัดป่าเราอย่าเปิดแบบนี้ครับ ปิดให้มิดเลย มันจะกระโดดนี่ แฟนซีก็เปิดได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกปลานะครับ ที่ผมเพาะไว้ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันยังตัวเล็กอยู่นะครับ ตัวเล็กอยู่ โอ้โห ไลวิ่งเต็มเลย ผมขุดไลไว้นะครับ ส่วนคอกนี้ตายหมดนะครับ เหลือแต่สองคอกนี้ครับ มาครับ เดี๋ยวมาอัปเดตคอกนี้นะครับ หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่งเดือน เกือบสองเดือนครับ หนึ่งเดือนเกือบเออ หนึ่งเดือนเกือบสองเดือนครับ ขออนุญาตตักก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ก็นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง แฟนซีนะครับ กาแล็กซี่ กาแล็กซี่ผสมกับ เอ่อ อะไรนะ นีโม่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้นะครับ ก็มาดูป่าแก้มแดงนะครับ คอกนี้ เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อวานครับ ก็นี่ครับ อยู่นี่ นี่นะครับ นี่ นี่ ติดเยอะนะครับ ติดเยอะอยู่ ส่วนแก้มแดงอันนี้ ติดน้อยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮบริด กับไฮบริดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาลงคลิปให้ดู ก็ หมดกำลังใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าดี ถ้าดีมากกว่านี้ก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คนละหนึ่งแชร์ ก็ขอบคุณครับ
Like a Hellcat.